Channel แปด Thailand News
ผู้บริหารและทีมแพทย์ รมย์รวินท์ คลินิก เข้าร่วมงาน Six Golden Record Award สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำทางด้านการยกกระชับปรับรูปหน้าแถวหน้าในเอเชียแปซิฟิกสำหรับรมย์รวินท์ คลินิก สถานความงามชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศที่มุ่งคัดสรรนวัตกรรมและความงามอย่างมีประสิทธิภาพ ล่าสุดมาดามจอย-ขวัญฤทัย ดำรงวัฒนโภคิน และแพทย์หญิงฐานิสร ธรรมลิขิตกุลจากรมย์รวินท์ คลินิก นำทีมคณะแพทย์ผู้มีประสบการณ์เข้าร่วมงานประกาศเกียรติคุณ Merz Golden Record Award ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเข้ารับรางวัล Merz Aesthetics ซึ่งงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ขวัญฤทัยดำรงวัฒนาโภคินค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ บริษัทรมย์รวินท์ คลินิกนะคะ
ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์อัครวินดำรงวัฒนโภคินนะครับเป็นทีมแพทย์ของรมย์รวินท์ครับ
ค่ะด้านนี้ค่ะท่านหนึ่งแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหมอฐานิสรธรรมลิขิตกุลนะคะผู้อำนวยการรมย์รวินท์ คลินิกค่ะ
ค่ะท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอรุณีทองอัครานิโรจน์นะคะ เป็นทีมแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์เทรนเนอร์ของรมย์รวินท์ คลินิกค่ะ
ค่ะดีใจและตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ จากปีที่แล้วที่เราเคยได้รางวัลของที่หนึ่งในประเทศไทยนะคะ ในปีนี้นะคะก็ได้รับรางวัลเป็นอันดับต้นๆของเอเชียแปซิฟิกนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณค่ะกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าที่คอยสนับสนุนนะคะ ก็จะไม่เกิดรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับรมย์รวินท์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วการดูแลผิวของรมย์รวินท์ คลินิกนะคะ เราดูแลเรื่องของการยกกระชับนะคะ การปรับรูปหน้าด้วยเทคโนโลยีนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็มีการใช้เครื่องมือที่ช่วยในการฉีดปรับรูปหน้าไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์นะคะ ตัว botulinum toxin ซึ่งหมอเนี่ยในฐานะที่เป็นทีมแพทย์เราก็มีโอกาสนะคะ ได้เป็นตัวแทนนะคะ เป็นแพทย์เทรนเนอร์ที่สอนนะคะ คุณหมอทั้งในในคลินิก แล้วก็ทั้งด้านด้านนอกคลินิกหมายความว่าในระดับประเทศเลยนะคะ ให้มีความรู้ความเข้าใจทั้งเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะ ในการที่จะสวยในแบบที่จะเป็นตัวของเราเอง ซึ่งเรานำอันนี้นะคะทริคอันนี้มาใช้ในการที่จะดูแลลูกค้าของเราทุกๆท่าน ให้เราเนี่ยสวยแล้วก็ดูดีในแบบที่ยังเป็นตัวเอง คือสวยมากกว่าเดิม ดูดีมากกว่าเดิม ในแบบฉบับที่ยังเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ความสำเร็จของรมย์รวินท์ในครั้งนี้นะคะก็คือเราได้รับการยอมรับมากขึ้นในการที่มีผู้มาใช้บริการของเราเยอะขึ้นในการดูแลความงามนะคะไม่ว่าจะการใช้เครื่องมือในระดับที่มีคุณภาพสูงระดับโลกการใช้ ฉีดสารเติมเต็มหรือการฉีดสารลดริ้วรอยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าเราจะทำได้ดีเพียงไร แต่เราก็ต้องเอ่อขอบคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณของเราทุกคนลูกค้าทุกท่านที่ให้ความกรุณาแล้วก็ไว้วางใจเราตลอดมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ยังไงอย่างไรก็ตามก็คือรางวัลก็การันตีนะครับว่าทางรมย์รวินท์มีคุณภาพที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านต่อไป แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรางวัลชิ้นนี้ครับ
แล้วเนี่ยเราอย่างที่เราเกริ่นไปนะคะว่าเราจะดูแลลูกค้าในแบบที่เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สวยขึ้นในแบบที่ยังเป็นเราเองเราก็มีการคิดถึงโปรแกรมนะคะที่นึกถึงตัวลูกค้าเป็นหลักโดยการที่ทางคลินิกรมรวินคลินิกนะคะเรามีโปรแกรมที่เรียกว่า Lifting Select นะคะที่ช่วยในการที่จะแบบว่าได้ยกกระชับผิวนะคะดูแลผิวในแง่มุมต่างๆไม่ใช่แค่การที่ผิวเราไม่หย่อนคล้อยแต่ช่วยให้ผิวเรานะคะมีความเรียกว่ามีคุณภาพผิวที่ดีนะคะแล้วก็ดูสวยงามแล้วลูกค้าก็เนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็อยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะได้ลองไปใช้บริการนะคะแล้วก็จะได้สวยขึ้นในแบบที่เป็นตัวของเราเองค่ะ
ก็
เหมาะสมตั้งทุกวัย
เหมาะ จริงๆแล้วก็เหมาะสมทุกวัยนะคะแนะนำแล้วก็ เชิญชวนลูกค้าที่สนใจนะคะที่อยากดูแลผิวอยากมีผิวที่สวย ในในสไตล์ของตัวเราเองนะคะได้มาใช้บริการที่รมย์รวินท์นะคะเพราะเราก็มีสาขานะในทุกห้างนะคะตอนนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขานะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยหมออาจจะขอยกตัวอย่างลูกค้าที่ดูแลกันมายาวนานเราจะได้เห็นภาพนิดนึงนะคะอย่างตัวเองนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ดูแลลูกค้าหลากหลายอายุอย่างสำคัญเลยก็จะมีน้องน้ำตาลชลิตานะคะที่เป็น Miss Thailand Universe นะคะ น้องเนี่ยก็ดูแลกับรมย์รวินคลินิกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะที่ดูดีขึ้นสวยขึ้นหลายๆท่านคงเห็นจากทั้ง ไอ จี ของน้องเองนะคะแล้วก็ มีการปรับรูปหน้านะคะบางครั้งน้องก็มีการเติมบางบริเวณบนใบหน้าเพื่อปรับให้ดูสวยคมแล้วก็ดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนในแง่ของอายุที่มากขึ้นอีกนิดนึงนะคะอย่างเจ้าของแบรนด์นะคะคุณกีตาร์ปติญญานะคะเป็น brand designer นะคะปติญญาก็แสดงให้เห็นเลยว่าเราสามารถที่จะดูสวยดูดีนะคะแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่คุณหมอถาได้กล่าวไปว่าทางรมย์รวินคลินิกอะค่ะเรามีการดูแลลูกค้านะคะทุกช่วงวัยและทุกคนก็มีความสุขกับการได้ทำดูแลผิวกับเรานะคะสุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะที่ให้ความไว้วางใจรมย์รวินคลินิกมาตลอดนะคะและเราก็สัญญาว่าเราจะพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีดีๆนะคะรวมถึงฝึก training นะคะคุณหมอทุกๆท่านนะคะให้รมย์รวินคลินิกนะมีมาตรฐานเดียวกันแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะทางด้านความงามเลยค่ะ
Channel แปด Thailand News